จับเล่นได้เอาออกมาเล่นได้ใส่โซ่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ เลือกได้เลยนะคะเนี่ยสีสวยๆเลยนะคะ
เนี่ย
เนี่ย
ตัวนี้ไม่ขอบเอาไปทำพันธุ์ได้เลยตัวนี้พร้อมผสมพันธุ์ได้แล้วเป็นหงส์หยกอังกฤษนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกนกนะคะยังไม่ใช่นกอายุแต่ว่าก็ทำได้ตัวนี้จะอยู่100 บาท
ค่ะ
นะคะคู่กันค่ะ1 ขวบแล้วแต่เนี่ยตัวนี้ก็ถ้าลูกค้าอยากแยกมาดูตัวเมียตัวเมียก็ได้ตัวผู้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ 1 ขวบ ค่ะ เป็นไงคะเขามาฝากเลี้ยงกันเยอะไหมตอนนี้
ส่วนมากเป็นลูกค้าประจำ
อ๋อ เป็นลูกค้าประจำที่ไปเที่ยวไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ลูกค้าประจำที่ใช่ลูกค้าประจำคือแม่ทำมานานแล้ว
ค่ะ ร้านแม่ก็คือรับฝากด้วยท่านใดที่จะไปต่างจังหวัดหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็
ฝากนวด ประเทศครับ
ต่างประเทศต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะเอามาฝากแม่เลี้ยงได้
ใช่ได้ มาค่ะ แม่ได้ค่ะถามว่าเอาแฟนไหมถ้าเอาเมียเดี๋ยวแม่ไปดูให้
อ่า
มาจุ๊บปากแม่ก่อนเขาลงมา
อ๋อ
มีไก่แจ้มีไก่ซิลกี้ตอนนี้ซิลกี้หมด
อ๋อน่ารักเลยค่ะโอ้ยวันนี้อันนี้กี่วันเนี่ยแม่ได้4ฟองเนี่ย
2 วัน
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะคลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตนกที่ร้านเจ๊องุ่นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ตัวนี้เชื่อง
ค่ะ
นะคะ1 ขวบแล้ว
น้อง 1ขวบ
ค่ะ น้อง1 ขวบจับเล่นได้เอาออกมาเล่นได้ใส่โซ่ได้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องป้อนเลิฟเบิร์ดไม่ขอบ
เลิฟเบิร์ด ค่ะ
กินเอง
ค่ะ
ค่ะ
แม่ปล่อยเท่าไหร่อะตัวนี้
ตัวนี้ปล่อย1,000
มองแม่ปล่อย
นกมันปีหนึ่งแล้วอะ
ค่ะค่ะ
ถ้านกเล็กอะไรอย่างเงี้ยลูกป้อนจะอยู่ประมาณ700
ค่ะ
อันนี้คือขายความเชื่องใช่ไหมครับ
นะฮะ ความเชื่องค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแบบไม่เชื่องก็อยู่ตัวละ800อย่างเงี้ยไม่ขอบตาเหมือนกัน
อ่า
อยู่ตัวละ800 บาท
ค่ะกรงนี้ก็คือ
นกไม่ขอบตา
ค่ะ
1 ขวบเหมือนกัน
ค่ะ
นี่
อันนี้ก็คือ800นะคะกรงนี้
800 กรงนี้800นกไม่เชื่องนะคะ
ค่ะเลือกได้เลยนะคะเนี่ยสีสวยๆเลยนะคะเนี่ย
เนี่ย ตัวนี้ไม่ขอบเอาไปทำพันธุ์ได้เลยตัวนี้พร้อมผสมพันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นหงส์หยกอังกฤษนะคะ
ค่ะ
ลูกนกนะคะยังไม่ใช่นกอายุแต่ว่าก็ทำได้
ค่ะ
ค่ะอยู่ตัวหนึ่ง600 บาท
ค่ะก็คือเลือกได้เลยนะคะอันนี้ก็คือตัวละ
เลือกได้เลยค่ะ ตัวละ600 บาท
600นะคะอันนี้
จ้า ตัวนี้จะเป็นฮอลแลนด์หรือลูกผสม
ค่ะ
นะคะตัวนี้จะอยู่100 บาท
ค่ะ
นะคะตัวละ100
พร้อมทำไหมคะเนี่ย
อันนี้พร้อมทำได้เลยแต่ถามว่าเชื่องไหมหงส์หยกยังไม่มีเชื่องเลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็พร้อมทำพันธุ์นะคะ
นะคะ พร้อมทำพันธุ์เลยค่ะอันนี้จะเป็นนกขอบตา
ค่ะ
1 ขวบปีทำพันธุ์ได้เลยมีตัวผู้ตัวเมียก็อยู่ตัวนี้จะอยู่800เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ขอบไม่ขอบอยู่ตัวละ800หมด
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียเหรอคะ
นะคะ ตัวผู้ตัวเมียค่ะ
ค่ะก็คือเขาเข้าคู่กัน
เข้าคู่กันแล้วถ้าแยกก็ได้ค่ะจะแยกก็ได้
ค่ะ
อันนี้ก็ขอบตาเหมือนกันนะคะมีตัวผู้ตัวเมียพร้อมทำเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
สวยๆ
ราคายังไงนะคะถ้ากรงนี้
ก็800เท่ากันหมดเลย
อ๋อ800
800 ขอบไม่ขอบเท่ากันอันนี้จะเป็นลูกนกที่ลงรัง
กรงนี้ ค่ะอ๋อ ลูกนก
ลูกนกลงรังขนก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้านกปีขนจะสวยกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ลูกนกลงรังก็คือเขา
เขาก็แบบ
เพิ่งออกมาจากรังของพ่อแม่
ใช่พ่อแม่ป้อนมาแล้วเราเริ่มกินเองเราแต่เราไม่ต้องป้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกนกลงรัง
ค่ะอันนี้ก็ยังถือว่ายังไม่โตมากนะคะนี้
ค่ะ ยังไม่โตมากอายุน้อยหน่อยยังไม่ถึงขวบ
ค่ะ เท่าไหร่นะคะราคา
ตัวละ800เท่ากันค่ะเอาใหญ่ไม่ใหญ่เพราะว่าขายราคาเดียวหมด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่นกใหญ่นกเล็กนอกจากลูกป้อนน่ะเราขายตัวละ 700
ค่ะ ค่ะ
ขอบไม่ขอบ700หมด มันอยู่ที่ลูกค้าส่งด้วยเนาะตอนนี้ของมันราคาสูงหน่อย
ค่ะ
บางเจ้าก็มีเพราะว่าช่วงเปลี่ยนอากาศอ่ะมัน
ค่ะ
นกมันไม่ค่อยฟักไข่
ลูกนกไม่ค่อยมี
ใช่ลูกนกน้อยตอนนี้บางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้จะเป็น cockatiel
ค่ะ
อันนี้เป็น cockatiel นะคะ
นี่เขาคู่กันไหมแม่หรือว่า
คู่กันค่ะ1 ขวบแล้วแต่เนี่ยตัวนี้ก็ถ้าลูกค้าอยากแยกมาดูตัวเมียตัวเมียก็ได้ตัวผู้ก็ได้
ค่ะ 1 ขวบ ค่ะ ค่ะ
อยู่ตัวละ 1,500 บาทอันนี้จะเป็นลูกนกของ ลูกค้าอย่างตัวขาวเนี่ยลูกค้าฝากเลี้ยงอันนี้ของเรา
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ของเรา
ค่ะ ค่ะ
นั่นน่ะแต่เชื่องเชื่องเชื่อง
ค่ะตัวนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ cockatiel แต่ว่าเขาเป็นนกแก่นไงเราไม่ได้ขายให้ลูกค้าอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ขายให้เขาอยู่เป็นเพื่อนเลิฟเบิร์ดไป
ค่ะอ๋ออยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ
ใช่ นกมันแก่น
ค่ะ
มาตัวนิดนึงแม่ป้อนรอดก็โอเคแล้วเนี่ย
ค่ะ <laughs> หันหน้าหน่อยลูกโอ้นี่ค่ะเขา
ไม่ค่อย
แม่ แม่ไม่ได้ขาย
ไม่เคยขายอ่ะ
แม่เลี้ยงไว้ตัวนี้ค่ะเขาเป็นนกแกนแต่แม่เลี้ยงมาจนโตได้
ใช่ ได้อ่ะมันคิดว่าไม่โตด้วย
ค่ะ อ่าค่ะ
นี่
ของลูกค้าฝากเลี้ยงนี่คือยังไงแม่
ถ้าลูกค้าฝากเลี้ยงนะคะ
ค่ะ
เราจะคิดเป็นรายวัน
ค่ะ
ค่ะถ้านกเล็กเนาะที่แบบว่ากินเองแล้วเราก็หรือว่าลูกป้อนอย่างเงี้ยอย่าง
ค่ะ
sun conure นะย
อ่า
ก sun conure อย่างเงี้ย
ค่ะ
ตัวหนึ่งวันละ150
อ๋อ
วันละ150 บาท
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าลูกค้ามีเลิฟเบิร์ด5 ตัว 6 ตัวอย่างเงี้ยเราตีเหมา
อ่า ค่ะ
ว่าเขาของเขาเชื่องพอพัด3
ค่ะ
ตัว 4 ตัวของลูกค้าจะไปต่างจังหวัดที่ลูกค้าเลี้ยงนกน้อยๆอย่างเงี้ยเราสามารถรับเลี้ยงได้
ค่ะ ก็คือขั้นต่ำก็คือวันละ100
100ถึง 100 ต่อตัวค่ะ
ต่อตัว ค่ะ ถ้าเป็น
ค่ะ
cockatiel green cheek sun conure นกโตอย่างเงี้ยก็คือ
วันละ150
วันละ150
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็อยู่ที่ไซส์นกด้วย
ใช่ถ้าเป็นพวกกระตั้วมาคออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นั่นอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ สูงสุดราคาเท่าไหร่แม่ที่แม่รับต่อวัน
ไม่ ที่รับต่อวันบางมันอยู่ที่ลูกค้าแต่ลูกค้ามีอยู่เจ้าหนึ่งเขาไป3
ค่ะค่ะ
วันเขาให้ 500นะเก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แค่นี้เราอยู่ที่ลูกค้าด้วยบางครั้งลูกค้าซื้อของเรา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราก็ดูแต่ลูกค้าไม่ได้ซื้อของเราก็มาตกลงกันว่าเขาจะไปกี่วันเอาเขากี่วันดีกว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อย่ามาถามแม่ว่าแม่คิดเป็นวันวันเท่าไหร่อะไรอย่างงี้
อ๋อ
คุณไปกี่วันดีกว่าคุณเหมาเลยกว่า
อ่า ก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีได้เรื่องการฝากเลี้ยงตรงนี้
ใช่ใช่เรื่องก็ใช่ใช่
เขาต้องนำอาหารมาไหมแม่
จ้าถ้าเป็นลูกป้อนเขานำอาหารมาเพราะว่าหมดเดี๋ยวเราซื้อเอง
อ่า อ๋อ
ถึงเวลาเขามารับนกกลับไปแค่นี้
ค่ะ แต่ถ้าเป็นนกโตที่ว่าวันละ100หรือ100ขึ้นอันนี้ก็คือ
ไม่ เขากินเองแล้ว
อ๋อเรา
กินเองแล้วดูแลให้ที่
เขาไม่ต้องเอาอาหารมาเหรอ
ไม่ต้องถ้าเป็นนกใหญ่ไม่ต้องเอามา
อ๋อ ค่ะอ๋ออันนี้แม่ก็ขายด้วย
ขายด้วยรับฝาก
รับฝากเลี้ยงด้วย
ใช่เมื่อก่อนเนี้ย
ที่ อ่า
แม่จะคิดว่า แม่จะทำว่าประมาณว่า
อ่า
ลูกค้าซื้อเรามาฝากเลี้ยงกับเราได้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ
ลูกค้าซื้อใครมาเรารับฝาก
ค่ะ
แต่นกป่วยเราไม่รับ
ค่ะ
แค่นี้ดีกว่า
แม่ก็ต้องดูก่อนนะ
ใช่
ว่านกเป็นยังไง
ใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวนกลูกค้าที่บ้านมันจะติดใช่ใช่
จะติดกันไปอีกใช่ไหมคะอ่าเป็นไงคะเขามาฝากเลี้ยงกันเยอะไหมตอนนี้
ส่วนมากเป็นลูกค้าประจำ
อ๋อ เป็นลูกค้าประจำที่ไปเที่ยวไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ลูกค้าประจำที่ใช่ลูกค้าประจำคือแม่ทำมานานแล้ว
ค่ะ ร้านแม่ก็คือรับฝากด้วย
ฝากมั่ว
ท่านใดที่จะไปต่างจังหวัดหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็
ประเทศครับ
ต่างประเทศต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะเอามาฝากแม่เลี้ยงได้
ใช่ได้ มาฝาก แม่ได้ค่ะ
การฝากราคาตรงนี้ก็มาคุยกับแม่ได้อีกทีนึงค่ะ
แม่ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้
มาคุยกัน
เบอร์ติดต่อแม่เบอร์อะไรอ่ะ
ได้ 089-963-6058 นะคะ
แม่อยู่ในซอยอะไรอ่ะตรงเนี้ย
ในซอยตรงนี้ก็จะเรียกตรงข้างพระพรหมค่ะ
ค่ะ ข้างพระพรหม
ซอย ข้างพระพรหมนะคะ
ค่ะ
ค่ะหรือตรงข้ามร้านข้าวมันไก่ดีกว่า
ค่ะ
ลูกค้าจะรู้จักหมดร้านข้าวมันไก่ตรงเนี้ย
ถ้าออก
ทางเดินเข้ามิก
ถ้าออกมาจาก
อยู่ซอยที่3
ค่ะ เดี๋ยวท่านใดที่มาไม่ถูกก็สามารถ
สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะ
โทรมา แม่เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะยกเว้นแม่ป่วย
<laughs> ดูแล้วแม่ไม่ป่วยอะค่ะ ก็คือเปิดทุกวันแหละค่ะ
ตัวนี้เป็น blue cheek
ค่ะ
นะหรือว่า green cheek
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เชื่องคุยได้รู้เรื่อง
ค่ะ
ชอบตัวเมียเขาเปิดประตูหนีไปเหลือแต่ตัวผู้
<laughs>
ถามว่าเอาแฟนมาเอาสามีไหม
อ่า อ่า
ใส่หน้าอย่างเดียว ถามว่าเอาแฟนไหมถ้าเอาเมียเดี๋ยวแม่ไปดูให้
<laughs> อ่า
มาจุ๊บปากแม่ก่อนเขาลงมา
อ๋อ
เห็นนะ
อืม
บอกเอาเมียไหมลงมาแล้วแม่ แล้วบอกเอาสามีไหมซัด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 
<laughs> อ๋อ
ใส่หน้าไม่เอาอย่างเดียว
เท่าไหร่อ่ะตัวนี้แม่
ตัวนี้แม่เปิดอยู่1,500ค่ะ
1,500นะคะ
ใช่แม่ขายราคาเก่าอยู่นะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่แม่ซื้อมามันถูกเราก็ขายถูก
ค่ะ
กำไรนิดหน่อยเราก็แบ่งให้ลูกค้าไปเลี้ยงอย่างนี้
ค่ะตอนนี้แม่ปกติแม่จะมีไหมลูกป้อนอ่ะ green cheek sun conure
ลูก ป้อน ปกติมีนะแต่ช่วงเนี้ยแม่
อ่าแต่ช่วงนี้
มันหยุดยาวแม่ไม่ค่อยรับ
ค่ะแต่ว่าวันนี้เรามาถ่ายคือไม่มี
ไม่มีหมดเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานมี
ค่ะ
cockatiel มี green cheek มี sun แต่มีอย่างละน้อย
ค่ะ ค่ะ
แต่ลูกค้ามาแล้วเพราะว่าแม่ไม่ค่อยรับเยอะส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำที่เลี้ยงแล้วมีลูกมาขายเรา
ค่ะอ๋อ
บอกว่าเรารับมัน
แม่รับลูกด้วย
ใช่มันเหมือนตลาดอีกระดับหนึ่งที่ว่าลูกค้าเราซื้อไปนะถ้ามันมีลูกจะทำยังไง
ค่ะ อ่า อ๋อ
ถามว่าซื้อกับเราไปมีลูกเรารับซื้อแต่
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ตลาด
ค่ะ
แค่นั้น
cockatiel คู่นี้ละแม่
cockatiel คู่นี้เหรอของลูก เดิมมันเป็นของลูกค้าแล้วเขาก็ไม่มารับเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เขาฝากนะ
อ่า อ้าว อ๋ออันนี้แม่ไม่ได้ขายนะ
แล้วก็ เรีย แต่ตัวเนี้ยแม่ของแม่
อ๋อแม่ขายอ่า
ก็ไม่ได้ขายอันนี้ของแม่เอง
อ๋อแม่เลี้ยงไว้เหรอคะตัวนี้เชื่องไหมอ่ะเชื่องไหมอ่ะ
ใช่แต่เขาร้อง มันบินไม่ได้ตอนที่เราซื้อลูกป้อนมาปีกมันโอบอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์
เราไม่รู้ ใช่แล้วก็เลยเลี้ยงปล่อยให้เขาคู่กันไปมันแต่มันร้องเรียกลูกค้าเข้าร้านเราก็พอ
อ๋อเหรอพูดร้องอะไรได้อ่ะแม่
ร้อง เวลาเขาจะร้องคุกกี้เขาจะไปร้องในโอ่งคุกกี้คุกกี้คุกกี้
อ่ะ
เขาจะร้องในถาดข้าว
อ๋อ
ใช่ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งมาก
โอ้ย แต่เราไม่ได้ยินเสียงเขาอะนะแล้วแต่ต้องช่วงไหนแม่เขาจะร้องช่วงไหน
ใช่ใช่ช่วงนี้ แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่เขาอะบางทีเขาก็จะร้องก็ร้อง
อ๋อ อ้าวแต่ตอนเรามาเราดังไงเขาไม่ร้องแน่นอน
ใช่ ดู cockatiel เขาเรียกเขาจะไม่ได้ไอ้
<laughs> ฮะ
เลิฟเบิร์ดเขาเรียก
อะไรเรียก อะไรเรียกแม่
เลิฟเบิร์ดเขาเรียกแต่เขาไม่ได้เสียงเลิฟเบิร์ดนะเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ อ่า
เสียงเขาเหมือน
อ๋อ
มันไม่ใช่เลิฟเบิร์ดอะ
อ๋อแม่บอกเสียงได้ยินเสียงเขาเรียก
ใช่ครับเขาจะเรียกอยู่แล้ว
ตัวไหนแม่ตัวไหน
เดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยวฟัง
เนี่ย
อีนี้ เห็นไหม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 
ใช่ใช่มีเสียงมาค่อยๆค่ะแต่เราต้องแบบฟังเขาจริงๆอ่ะ
เออ
จะมีเสียงมา
เอาละ เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะค่ะ
แสบจะตายอันนี้จะเป็นพอพัด
<laughs> ค่ะ อันนี้ฟอร์พาร์ทอายุเท่าไหร่แล้วแม่เนี้ย
พอพัดนี่4 เดือนตัวนี้โตมาจากลูกป้อน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ตัวละ500
ค่ะเอาตัวละ500นะคะ
500
ค่ะ
ค่ะ กุ๊กกู กุ๊กกูออกเปล่า
อันนี้อะไรแม่
ตรงวิลาบกุ๊กกูลงมาเร็วๆใช่พ่อแม่เขาเสียไงกุ๊กกูอ่ะ
นกพิราบ อ๋อ อ๋อชื่อกุ๊กกู
ใช่แล้วแม่เอา มาไว้ที่นี่แม่ปล่อยไปแล้วนะแม่ปล่อยจากที่นี่กลับบ้านไปเอง มาตอนฝนตกแม่ก็เล
อ๋อ มาตอนอ๋อก็เลยต้องเลี้ยงต่อ
ยเอามาเลี้ยงตลอดเลย
อุ้ยงั้นแสดงเขาจำทางกลับได้นะเนี่ยแม่
ใช่
ค่ะ
ปล่อยที่นี่นะมาปล่อยหมดเลย
ค่ะ
วันนั้นคิดว่าไม่เลี้ยงแล้วอุ้ยแต่กลับไปงามวงวาน57อ่ะ
ค่ะ อ่า
บ้านแม่อยู่นั่นน่ะ
เขาไปถึงนู่นเลยเหรอ
ใช่ กลับไปถึงบ้านเพราะเขาเกิดที่นั่นไง
<laughs> โอ้ย
เกิดที่นู่นโตที่นู่น
อันนี้ก็เลยต้องเลี้ยงไว้เลย
เลี้ยงไว้เลยค่ะลูกค้ามาขอซื้อ3 คนแล้วนะแม่ไม่ได้ขาย
อ๋อแม่ไม่ขาย
บอกไม่ได้ขายกุ๊กกู
อ๋อชื่อกุ๊กกูด้วยอ๋อค่ะ
ใช่ อุ้ยจับได้ที่ไหนล่ะใครจับเลยลองจับดิมันตีใช่
เก่งอะ จับไม่ได้ใช่ไหม
นี่เดี๋ยวแม่จะเล่นให้ดูกุ๊กกูมาหาแม่เร็ว
ค่ะ <laughs> แม่จะเล่นให้ดู
มาเร็วเร็ว เร็วเร็วมาหาแม่เร็ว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 
<laughs>
มานี่มานี่นี่นี่
โอ้
เขาอย่างเงี้ยแหละเขาจิกเล่นแต่เขา
โอ้ โอ้เขาจิก ค่ะ
แบบ อยู่กันอย่างเงี้ยเล่นอยู่บ้านก็อย่างเงี้ยออกมาก็อย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
มันเขี้ยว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 
<laughs>
เนี่ยก็จะเล่นกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าใครเข้ามาแบบคนอื่นเงี้ยเขาจะเอาปีกตีอย่ามายุ่งกับเขา
ค่ะ อ๋อเอาปีกตีไม่ให้ยุ่งอ๋อค่ะ
ไม่ให้ยุ่ง 3 ขวบแล้ว
ประมาณ3 ขวบใช่ไหมเนี่ย
ใช่กุ๊กกู3 ปีแล้ว
ตัวผู้ตัวเมียแม่
ตัวผู้
ตัวผู้ชื่อกุ๊กกู
ตัวผู้ เห็นไหม
อ๋อ
ขู่ รู้ออกกล้องออกกล้อง กุ๊กกูออกกล้องเหรอ กุ๊กกู กุ๊กกูออกกล้องเหรอมีไก่แจ้มีไก่ซิลกี้ตอนนี้ซิลกี้หมด
อันนี้แม่ขายตัวเท่าไหร่
อันนี้ตัวละ500ค่ะไก่แจ้ซาลามอเป็นตัวเมียนะ
ตัวละ 500 ค่ะ ค่ะ
มีไข่เก็บไข่กินได้รอบแล้ว
แต่แม่บอกว่าไข่แล้วอุ้ยน่ารักมากดูแม่เก็บไข่ไว้
โอ้ยแจกเขาหลายรอบแล้วบางทีก็เต็มกระตะกร้าเนี้ยก็หิ้วไปให้เขา
อันนี้เหรอไข่ตัวนี้นะ
ใช่ไข่2 ตัวเนี้ย
แล้วตัวนี้แม่ขายเท่าไหร่
เท่ากันจ้ะ
อ๋อไข่แล้วนี่ค่ะไข่เขา
เท่ากัน กินสดสดเลยนี่
โอ้
ได้ไข่ไก่กินสดสด
ดูฟองสิคะจิ๋ว ยน่ารักเลยค่ะ โอ้ยวันนี้ อันนี้กี่วันเนี่ยแม่ได้สี่ฟองเนี่ย
2 วัน
อ๋อ
2 วันแล้ววันละฟอง
ค่ะ
ตัวนี้ฟองหนึ่งตัวนี้ฟองหนึ่ง
ค่ะ อ๋อนี่ค่ะ
เนี่ย 2 วันได้4 ใบรอวันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ โอ
บางทีแม่ก็เอาไปทอดกิน
้ <laughs> ไม่เอาไปฟักนะเอาไปกินเลยนะ
ไม่มันไม่มีตัวผู้ไง
<laughs> ค่ะมันไม่มีเชื้อ
ใช่
อ๋อ ก็คือกินได้
แต่บางทีแม่ก็ให้พม่านะ
อ๋อ
พม่า
ค่ะ
แล้วบางทีก็เอาไปต้มกินกัน
ค่ะ
กินได้นี่
ค่ะ
เนี่ยถ้า3 ฟองเนี่ยเท่ากับไข่เจียวละจานหนึ่งเลยนะเนี่ย
<laughs> อ่า
ไข่เจียวละจานหนึ่งเลยนะเนี่ย
เออใช่ ใช่ได้ทอดได้จานหนึ่งเลยนะเจียวได้จานหนึ่งเลยนะวันเนี้ย
ใช่ ได้จานหนึ่งเท่ากับไข่ไก่เรา2 ฟองอ่ะ
<laughs> วันนี้มาคุยกับแม่สนุกมากเลยอะ
สนุก
<laughs> ได้กินไข่ด้วย
<laughs> ก็แม่เป็นคนอย่างนี้แหละ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แต่แก่แล้ว
คลิปนี้เราก็พาชมนกกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย